มาถึงก็มาโดนตะปูเรือใบนะครับ โดนตะปูเรือใบทีนี้ไอ้น้องมันน่ะ ไอ้น้องมันเป็นคน ขับรถที่ หักขึ้นมาข้างทางนะครับ แต่ถ้าคนขับรถไม่แข็งหน่อยก็ลงข้างทาง สวัสดีครับนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็เป็นยามคอยเหตุนะครับ ให้น้องๆเขาทำกับข้าวนะครับ ก็ยามคอยเหตุก็จะมีอยู่4มุมเหมือนเดิมนะครับนะสี่เหลี่ยม หลังจากที่เราทำเสร็จเราก็จะ รับดวงพรางต่อไปนะครับ เนื่องจาก เป็นภารกิจที่เราต้องควบคุมพื้นที่นะครับนะเราต้องควบคุมดูแลประชาชนนะครับ เป้าหมายอ่อนแอต่างๆนะครับเราก็จะดูแลควบคุมให้มันทั่วถึงนะครับ พื้นที่รับผิดชอบนะครับนะชีวิตทหารก็แบบนี้แหละครับนะก็ จะแต่งชุดอยู่ประมาณอยู่แทบจะทั้งวันนะครับ นอกจากที่จะรีแลกซ์สักนิดนึงนะครับ บางทีจากการเหนื่อยล้านะครับนะเราก็นั่งพักนิดนึงนะครับ นั่งพักหายเหนื่อยแล้วก็ไปนะครับทำงานก็ทำเต็มที่นะครับทำแล้วก็มีเวลาพักนะครับนะพักหายเหนื่อยแล้วก็ไปนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับค่ำไหนก็จะนอนนั่นนะครับนะชีวิตของทหารก็จะแบบนี้นะครับนะหลายๆคนของ ครอบครัวทหารนะครับ ก็อยากให้เข้าใจนะครับ ทหารแต่ละคนเขามาปฏิบัติหน้าที่นะครับปฏิบัติหน้าที่บางครั้งก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับนะการที่ หลายๆคนนะครับนะหลายๆคนที่เลิกลากันไปนะครับนะบางทีก็ไม่เข้าใจชีวิตทหารนะครับ ว่าเขาอยู่ยังไงนะครับ บางทีการที่เขามาปกป้องอธิปไตยบ้านเมืองนะครับ ก็ต้องเห็นใจเขาบ้างนะครับนะการที่ทำงานเขาเหนื่อยนะครับ บางทีเขาไม่พูดออกมาเฉยๆนะครับชายชาติทหารเขาจะไม่พูดนะบางทีเหนื่อยแทบตายนะครับ แต่ไม่พูดไม่อยากจะบ่นออกมาให้ใครฟัง เนื่องจากไม่อยากให้ใครเป็นห่วงนะครับ การที่มาตรงนี้คือมาด้วยใจ นะครับ มาด้วยใจมาสมัครใจด้วยใจนะครับ ใจแลกใจเอางั้นนะครับนะถ้าใจไม่แข็งพอก็อยู่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า เหตุการณ์ต่างๆนะครับ มันก็มีอยู่มาเรื่อยๆนะครับ มีอยู่เรื่อยๆครับเมื่อแต่ก่อนนี้ผมก็ <coughs> ฝึกจบนะครับ ฝึกจบผมก็ได้ลงปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จริงเลยนะครับ ผมอยู่ฐานเก่านั่นก็ปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ อำเภอตำบลดุซุงยอนะครับอำเภอจะแนะนู่นนะครับฐานเก่าก็หลายปีแล้วนะครับนะหลายปีแล้วผมก็ ลงพื้นที่จริงนั่นก็ไป <coughs> ลาดตระเวนนะครับ พอไปลาดตระเวนก็จะมี เป็นหลุมนะครับ หลุมผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ก่อนยังไม่รู้ไม่มีใครบอกผมว่ามันเป็นหลุมอะไรนะครับ เมื่อ ก่อนที่ผมจะไปนั้นแค่1 เดือนเองนะครับนะระเบิดตรงนั้นนะครับ ที่ว่าพี่ๆทหารก่อนหน้านั้นเขาเสียชีวิตนะครับนะเสียชีวิตตั้งหลายศพนะครับ หลายคนหลายนายนะครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ผมก็ไปยืนเล่นไป เล่นตรงหลุมนั่นแหละนะครับ หลุมระเบิดนะครับ หลุมระเบิดตรงนั้นที่พี่ๆเขาเสียชีวิตนะครับนะหลังจากนั้นก็ ทำงานอยู่เส้นทางนั้นนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่อันตรายมากนะครับ เป็นเส้นทางที่เปี่ยวบีบบังคับนะครับ เป็นเส้นทางเส้นทางเดียวนะครับ ไม่มีเส้นทางไหนเลยนะแต่ก่อนนะผมอยู่ พื้นที่เก่าผมนะ ไม่ว่าจะออก มา ข้างนอก ไม่ว่าจะเข้าไปข้างในนะครับ เป็นเส้นทางเดียวเลยนะครับ เส้นทางบังคับเขาเรียกเป็นเส้นทาง kill zone อะไร kill zone ที่เป็นพื้นที่สังหารนะครับ เป็นพื้นที่สังหารแทบจะทุก ตารางนิ้วเลยนะครับ ไปจนถึงกองร้อยนะครับ แต่ก่อนนะ พื้นที่ที่ผมรับผิดชอบแต่ก่อนนี่ก็ลาดตระเวนตามถนนนั่นก็ จะอยู่บริเวณถนน 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่ากลางวันกลางคืนก็จะเฝ้าอยู่ถนนเส้นนั้นนะครับ ขนาดเฝ้านะครับนะ บางวันขนาดเราเฝ้าแต่ก็คือว่าเรา เดินมาไกลนะครับ พอเดินมาไกลปุ๊บทีนี้เรามาเฝ้าอยู่ปลายทางนะครับ ปลายทางปุ๊บมันก็ไปวางตะปูเรือใบอยู่กลางทางนะครับ นะพอเราไปเดินลาดตระเวนไปกลางทางนะครับ มันก็มาวางตะปูเรือใบอยู่ปลายทางนะครับ แบบนี้ นะมันจะสังเกตเรานะครับ พวกนี้มันสังเกตเรา ทุกฝีก้าวนะครับ เวลาเราทำอะไรนะครับ ฉะนั้นนะครับอย่าละหลวม นะ น้องๆทุกคนก็มาปฏิบัติหน้าที่หลังๆนะครับ อย่าละหลวมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเขาจ้องเราอยู่นะครับ เราอยู่ในพื้นที่แจ้งนะครับ โล่งแจ้ง นะเขาอยู่ในที่มืดนะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาปฏิบัติหน้าที่ ก็ให้มีความระมัดระวังนะครับ นะเวลามันทำแล้วมันมุดรูหนี นะครับ ก็เหมือนเพลงพลสิทธิ์นะครับนะมันฆ่าเหี้ยนแล้วหายก็ลงรู นะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับนะพงศิษฐ์ร้องมาก็ถูกต้องหมดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะประมาทสักแค่ไหนนะครับ ฉะนั้นการปฏิบัติหน้าที่อย่าประมาทนะครับ เส้นทางที่ ผมอยู่เมื่อก่อนนี่เป็นเส้นทางที่ <coughs> บอกไว้เลยว่า อันตรายมากนะครับ เป็นเส้นทางเดียว จนไปถึงฐานย่อยของผมอยู่ข้างในนะครับ เส้นทางนั้นก็จะมี ระเบิด ที่เกิดเหตุก่อนหน้านั้นนะอยู่ประมาณสัก 4-5 จุด นะครับ เส้นทางเดียวนะระยะกิโลก็ประมาณ 4-5 กิโล นะครับ จะมีแต่จุดที่เขาระเบิด นะครับ เจ้าหน้าที่เมื่อก่อนนะครับ ผมก็ไปเฝ้าถนนเส้นนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บางคืนก็โดนเรื่องอาถรรพ์บ้างนะครับ บางคืนก็โดนเรื่องอาถรรพ์มา เล่นมาหยอกมาล้อบ้างนะครับ พี่ๆที่เสียไปก่อนนะครับ บางทีเขาก็มาขอส่วนบุญบ้างนะครับนะบางที ก็มีเรื่องราวอาถรรพ์แปลกๆนะครับ หลายเรื่องหลายอย่างนะครับ การที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงที่เก่า นะครับ บางทีก็มีเรื่องราวมากมายนะครับ ที่ ยังเล่าไม่หมดนะครับ อยู่ฐานเก่านะฐานเก่านั้นก็ บางครั้งนี่คนเข้าไปหาหมูนะครับ คนเข้าไปหาหมูป่าแบบไทยพุทธแบบนี้ไปหาของป่าแบบนี้นะครับ ก็โดนระเบิดบ้างโดนยิงบ้างนะครับ มันก็มีปะปนกันไปนะครับนะ เหตุการณ์ในตรงนั้นก็จะถี่หน่อยนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ทางเข้าไปเป็นทางเส้นทางบังคับทางเดียว นะครับเป็นเส้นทางที่ทางเปี่ยว นะครับไม่มีทางอ้อมอะไรเลยนะครับเป็นเส้นทางบีบบังคับให้เข้าเส้นนั้นออกเส้นนั้นอย่างเดียว นะครับ นะเป็นเส้นทางมันจะมีอะไร กาเยกาเตาะน้ำหอมกีโยนะครับข้ามไปไอกูเลงข้ามไปศรีสากลแบบนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ อันตรายนะครับยามคอยเหตุนะครับนะเมื่อก่อนอยู่ฐานเก่านะครับก็ไปเป็นยามคอยเหตุก็ลาดตระเวนไปนะครับลาดตระเวนไปก็หลายนายอยู่นะครับก็ลาดตระเวนไปก็ไปเป็นยามคอยเหตุ เราก็เดินไปนะครับชุดของผมเดินไปข้างสองข้างทางใช่ไหมล่ะนะครับเดินไปสองข้างทางทีนี้ก็แยกกันไปอยู่ขึ้นคนละฝั่งเขานะครับคนละฝั่งเขาแบบนี้ครับถนนก็อยู่กลางนะครับนะมันจะเป็นถนนลึกนะครับถนนเป็นเหวลึกนะครับ แล้วก็อยู่คนละฝั่งนะครับก็ ลาดตระเวนซุ่มนะครับซุ่มนะครับเป็นยามคอยเหตุให้ เพื่อนๆหรือว่ารถขบวนต่างๆที่ผ่านถนนเส้นนั้นนะครับเป็นเส้นทางที่บีบบังคับ นะครับขนาดบีบบังคับมันก็ยังทำได้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะเล่าไปทีละช็อตนะครับ เราไป ลาดตระเวนแล้วก็ ขึ้นไปซุ่มบนภูเขานะครับสองฝั่งข้างทางนะครับ ซุ่มเรียบร้อยแต่ว่าที่มันเกิดเหตุนั่นก็คือ มัน โรยตะปูเรือใบก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนะที่รถกองร้อยโดนนะครับ นะรถกองร้อยโดนแต่ว่าโชคดีหน่อยคือชุดของผมยังอยู่บนภูเขานะครับไม่ได้ออกจากพื้นที่นะครับ ก่อนที่ชุดผมจะเดินลาดตระเวนไปก่อนหน้านั้นน่ะก็คือมันวางตะปูเรือใบแล้วนะครับมันจะเอาแล้วนะครับ นะแต่มีกำลังพลของชุดของผมเดินไปเฉยๆมันก็เลยถอยล่าถอยขึ้นภูเขาไป นะครับถ้าเกิดว่าชุดของผมไม่ไป บล็อกเส้นทางเส้นนั้นนะครับไม่รู้ว่า เพื่อนๆของผมนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับอยู่ฐานเก่านะครับเมื่อก่อนนะ ก็ประมาณบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆนะช่วงบ่ายๆก็ประมาณบ่ายสามสี่โมง นะครับ4 โมงเย็นก็เพื่อนๆก็กลับมานะครับกลับมาจากในเมืองนะครับมาถึงก็มาโดนตะปูเรือใบนะครับ โดนตะปูเรือใบทีนี้ไอ้น้องมันน่ะ ไอ้น้องมันเป็นคน ขับรถที่ หักขึ้นมาข้างทางนะครับแต่ถ้าคนขับรถไม่แข็งหน่อยก็ลงข้างทาง นะครับแต่ถ้าลงข้างทางแล้วไม่มีชุดของผมอยู่บนภูเขา นะครับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับในเมื่อว่าเขาตั้งป้อมแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ทีนี้คือมีเจ้าหน้าที่นะครับมีเจ้าหน้าที่ชุดของผมเดินไป บล็อกเส้นทางนะครับมันก็เลยล่าถอยขึ้นภูเขานะครับ นะก็ หลังจากวันที่ว่าโดนตะปูเรือใบเราก็คิดว่า เป็นการโดนตะปูเรือใบเฉยๆนะครับทีนี้ก็ไปตรวจสอบนะครับไปตรวจสอบพื้นที่ที่มันโรยตะปูเรือใบนะครับ มันโรยตะปูเรือใบไม่ใช่โรยตะปูเรือใบเฉยๆนะพี่น้องนะครับ มันโรยตะปูเรือใบเสร็จนะครับ เว้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับมันจะเป็นที่ตั้งปืนกลอยู่ข้างบนหน้าผา นะครับถ้ารถโดนตะปูเรือใบสังเกตดูนะครับรถโดนตะปูเรือใบปุ๊บเสียหลักลงข้างถนน นะครับ นะลงข้างถนนปุ๊บ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็นึกภาพดูว่าโจรมันอยู่ตรงนี้แล้วบนเขาแล้วนะครับถ้ารถเสียหลักลงมาจอดตรงนี้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับมันตั้งป้อมเรียบร้อยนะครับแต่ทีนี้ก็คือ มันมีชุดของผม ลาดตระเวนบล็อกภูเขาอีกฝั่งนี้อยู่ นะครับเมื่อมันเห็น เจ้าหน้าที่นะครับเห็นชุดพวกผมมันก็ถอยขึ้นภูเขามันไม่กระทำนะครับแต่ว่าตะปูเรือใบมันโรยแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า พวกผมไปไม่ทันนะครับไปบล็อกเส้นทางไม่ทัน ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะมีการ ปะทะกันอยู่นะครับ ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ปกติครับเรื่องพวกนี้ปกติตราบใดที่ยังมาปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับพื้นที่จริงนะครับนะไหนๆก็สักวันหนึ่งเราก็ต้องเจอนะครับถ้าไม่เจอก็ดีไปนะครับแต่ถ้าเจอสุดวิสัยจริงๆเราก็สู้นะครับเนื่องจากว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นอธิปไตยของเรานะครับไม่ยอมให้ใครง่ายๆนะครับนะผมคิดของผมนะครับผมไม่ยอมให้ใครง่ายๆถ้าผมยอมผมไม่มาหรอกนะครับ นะ ถ้าผมไม่สู้ผมไม่มานะครับถ้าผมใจไม่รักผมก็ไม่มานะครับการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เพื่อนร่วมงานต่างๆนะครับเพื่อนร่วมงานของผมนะ ก็มีความห้าวหาญอดทนนะครับทุกคน นะก็มี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับจูงใจนะครับแรงจูงใจ กำลังใจต่างๆนะครับที่เราปฏิบัติหน้าที่อยู่ได้เท่าทุกวันนี้นะครับนะก็มีความสุข นะครับมีความสุขกับงานที่ได้ทำนะครับ พื้นที่ที่ผมอยู่ เมื่อก่อนนี่มันเป็นแบบ เป็นป่านะครับเป็นป่าภูเขานะครับบางทีเราไปลาดตระเวนอย่างนี้ไปเจอศพก็มี นะครับไปเจอศพพวกที่ขัดผลประโยชน์กันพวกที่ค้ายากัน นะครับค้ายาแล้วก็ ตัดตอนกันแล้วก็โยนทิ้งข้างทางนะครับ ผมไปลาดตระเวนตรงนั้นน่ะวันนั้นไปลาดตระเวนนะครับไปลาดตระเวนก็ไปทุกวันนะครับไปทุกวันทีนี้มันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นโชยมานะครับกลิ่นคนตายนั่นแหละนะครับ นะเราก็ไม่ได้เอะใจแล้วก็เอ้ยกลิ่นอะไรวะ คล้ายๆสัตว์ตายนะครับนะกลิ่นคน มันสาบมากมันเหม็นสาบมากนะครับนะเราก็ไม่ได้เอะใจนะครับ แล้ววันหลังก็ไปลาดตระเวนอีกนะครับไปลาดตระเวนอีกกลิ่นนั้นก็แรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหลังจากไปนั้นก็ พอไปวันนั้นน่ะไปวันที่ ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปอีกนะครับไปอีกทีนี้ไปอยู่ที่เดิมนะครับรู้สึกว่ามันกลิ่นมันแรงมากนะครับรู้สึกว่าสงสัย นะครับสงสัยมากนะครับก็ มันมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเดินลงไปดูในเหวนะครับในเหวทีนี้มันจะเป็น ท้ายกระบะรถเก๋ง นะครับท้ายรถเก๋งนั่นแหละนะครับเห็นท้ายรถเก๋งก็คือ เขายิงตัดตอนกันแล้วก็เขาเอารถลงคลองนะครับเอารถเก๋ง ทิ้งลงเหวนะครับไอ้นั่นก็ไปเห็นรถทีนี้เห็นตูดรถทีนี้ก็บอกว่าเฮ้ยรถใครมาคว่ำตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูเรามาดูทีนี้เรามาดูรอยหญ้ารอยอะไรทีนี้ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นมาหมดแล้วมันบังแล้วนะครับมันบังไอ้ ที่รถเก๋งมันไม่ได้แฉลกลงนะครับนะมันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นรถเก๋งที่ คนน่ะ มาเข็นลงไปนะครับมันก็เลยไม่ได้ ในเชิงที่เกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นในเชิงที่ ยิงแล้วก็ดันรถลงไปในเหวนะครับในเคสนั้นก็ เจอ หนึ่งศพนะครับเป็นผู้ชายนะครับก็เสียชีวิตได้ประมาณ โอ้ น่าจะ2 อาทิตย์แล้วนะครับนะกลิ่นกำลังโชยเลยนะครับก็มีหลายเหตุการณ์นะครับเรื่องแบบนั้นคือการตัดตอนของ พ่อค้ายาต่างๆนะครับนะก็มีหลายเหตุการณ์ที่เขาตัดตอนกันเอง นะครับตัดตอนกันเองก็มีหลายเคสนะครับที่ตัดตอนกันเองแล้วก็เราก็ไปเจอศพทีหลังนะครับก็ไปเก็บศพก็เป็นหน้าที่ทหารนี่แหละนะครับ นะเป็นหน้าที่ทหารบางทีไปเก็บวันนั้นก็กลับมาก็กินข้าวไม่ได้นะครับ นะกินข้าวไม่ได้ก็เหมือนเคสอยู่ตรงนี้นะครับนะเมื่อปี ที่ย้ายมาใหม่ๆตรงนี้นะครับ ย้ายมาในปีแรกนะครับนะพ่อค้ายายิงกันเองตายนะครับ ตายแล้วก็เอาศพมาทิ้งอยู่ข้างถนนนะครับ ก็ไปถึงเราก็ว่าเอ้ยใครมานอนเป็นลมอยู่ตรงนี้เราก็ลาดตระเวนทุกวันใช่ไหมล่ะ นะแต่เสียงปืนนั้นได้ยินตี 2ตี 3นะครับได้ยินเสียงปืนอยู่ นะครับพอตอนเช้ามาเราก็คิดว่ารถใครมาจอดเรายังไม่มองไม่เห็นศพใช่ไหมล่ะ นะครับเคสตรงนี้มองยังไม่เห็นศพแต่ลาดตระเวนมาเจอแล้วรถนะครับมาเจอแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไปนะครับยังไม่ได้เข้าไปเพราะว่าในการที่จะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้นะครับนะฉะนั้นอย่าเข้าไปนะครับนะการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆก็คือเวลาเราเห็นรถเห็นศพ อย่าเข้าไปเด็ดขาดนะครับอาจจะเป็นกลลวงนะครับอาจจะมี ที่มันทำไว้นะครับหรือว่าจะไปบอมคาร์บอมอะไรไว้ตั้งไว้ในรถก็เป็นไปได้นะครับอย่าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับแจ้งหน่วยที่เกี่ยวข้องเป็นขั้นเป็นตอนไป นะครับเรามีหน้าที่ลาดตระเวนพิสูจน์ทราบนะครับพิสูจน์ทราบเจอแจ้งเจอแจ้งอย่างเดียวนะครับหรือไม่เจอปะทะแจ้งนะครับกดดันพิสูจน์ทราบทำลาย นะครับนะก็เป็น แต่ละหน่วยงานก็แตกต่างกันไปนะครับนะชุดของผมก็คือค้นหาพิสูจน์ทราบทำลายอย่างเดียวนะครับนะทำลายก็ ถ้าอ่านหนักๆหน่อยก็เป็น เช่นเจอระเบิดอะไรก็เราก็จะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะไม่ทำร้ายเองเด็ดขาดนะครับอันตรายนะครับนะก็มี ส่วนที่เกี่ยวข้องของเขาเป็นขั้นเป็นตอนอยู่นะครับเราไปทำลายเองก็ไม่ได้นะครับนะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็รับผิดชอบไม่ไหวนะครับนะการที่ไปยุ่งเกี่ยวกับระเบิดนะครับเราเจอได้แต่แจ้งได้นะครับเจอได้แต่อย่าทำลายนะครับถ้าไปเจอฐานโจรอันนั้นทำลายได้นะครับ นะก็ อีกเคสหนึ่งก็ ไปเก็บศพตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงไม่ไกลนะครับห่างจากผมนี่ก็ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับในหมู่บ้านข้างหน้านะครับ ครึ่งกิโลก็ ขัดผลประโยชน์กันเหมือนกันนะครับ ขัดผลประโยชน์เรื่องยาเหมือนกันนะครับ นะกลางคืนมาก็ประมาณ วันนั้นผมกำลังจะเข้าเวรอยู่ประมาณทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งเสียงปืนดังป้อง นัดเดียว นะครับ เสียงดังนัดเดียวทีนี้ก็ พักหนึ่งนะครับไม่นานนะครับไม่ถึง10 นาทีนะครับชาวบ้านก็มาแจ้งว่า มีการยิงกันนะครับมีการยิงกันอยู่ บ้านข้างในนะครับก็ไปเก็บศพก็เป็นหน้าที่ทหารอีกนะครับ นะก็ไปเก็บทีไรก็หลังจากนั้นกลับมาก็กินข้าวไม่ได้1 วันเต็มๆนะครับกินข้าวไม่ได้ก็คือมันเป็นภาพบาดตา นะครับ นะก็เว้นมาอีกก็มีอีกเคสหนึ่งก็ อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ค้า ขัดผลประโยชน์เหมือนกันนะครับเรื่องยาเหมือนกัน ก็ไปเก็บศพนะครับ ก็ไปเก็บก็ มันยังไงอ่ะมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูนะครับนะเป็นภาพที่ไม่น่าดูแต่ มันเป็นหน้าที่ของเรานะครับ นะเป็นหน้าที่ของเราก็คือเราเข้าไปพิสูจน์ทราบก่อนนะครับเราเข้าไปก่อนเราไปเจออะไรไปนู่นไปนี่ก็ไปกันไว้ไปนู่นไปดู เห็นทุกอย่างนะครับดูทุกอย่างแล้วก็ได้จับแตะต้องทุกอย่างนะครับในเมื่อว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับเราก็ปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่นะครับนะถึงจะกินข้าวไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ก็ทำนะครับการที่ เจอศพเก็บศพก็ หลายเคสนะครับนะที่เก็บก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเนื่องจากการสูญเสียมันก็มีอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าใครสูญเสียเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ทำให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่นะครับนะไม่มีคำว่าทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทันนะครับทำได้หมดนะครับ ตรงที่อยู่พื้นที่ใหม่นี้ที่ผมอยู่นี่มันก็แตกต่างจาก ฐานเก่าของผมนะครับฐานเก่าของผมนี่ไม่มีสัญญาณเลยนะครับ การที่อยู่แต่ละครั้งอยู่แต่ละทีนะ อยู่ในกองร้อยอยู่ในป่าในเขาในอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับเมื่อก่อนไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับไม่มีสัญญาณการที่จะคุยโทรศัพท์ต้องขึ้นนู่นนะครับ ยอดยางชาวบ้านนะครับ บางทีก็มี1ขีดนะครับบางที 2-3 วันถึงติดต่อกันได้แบบนี้ก็มีนะครับหลายๆ ครั้งที่เราไปอยู่เราก็ต้องทนนะครับ นะถ้าสมัยนี้เด็กสมัยวัยนี้ผมว่าอยู่ไม่ได้นะครับ นะถ้าขาดโทรศัพท์นะผมว่าอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ เมื่อก่อนนี้เราอยู่ตรงนั้น 4-5 ปีนะครับแทบจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลย นะครับสัญญาณไม่มีนะครับไม่มีสัญญาณเลยมาหลังๆนี่เขาเพิ่งเอาได้ยินข่าวว่าเอาเสาทูมุกไปติดตั้งนะครับเมื่อก่อนไม่มีเสาอะไรเลยนะครับ สัญญาณแทบจะไม่มีนะครับไปเล่น อยากจะเล่นโทรศัพท์ก็ลงมาจากเขานะครับมาเล่นไวไฟโรงเรียนนะครับ ลำบากนะครับแต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับในเมื่อใจรักเนาะ นะครับ การที่อยู่แบบนั้นโอ้เด็กรุ่นใหม่นี่ผมว่าอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ การที่จะมาเล่นโทรศัพท์วิดีโอคอลหากันนี่โอ้ยเรียบร้อยจบ นะครับไม่มีสัญญาณ นะ ต้องเดินลงจากเขานะครับมาทีละ 4-5 คน 6 คนนะครับนะลงมาเล่นที่โรงเรียนนะครับมาให้ครูมาขอครูอีกนะ มาขอครูให้เปิด Wi-Fi ให้อีกนะครับเมื่อก่อนก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับการซื้อหุงหาอาหารกับข้าวอะไรต่างๆก็ลำบากนะครับลำบากบางทีก็ฝากชาวบ้านไปซื้อบ้างบางทีก็โบกรถกับข้าวที่วิ่งเข้าไปบ้างไอ้รถกับข้าวก็ 2-3 วัน วิ่งไปทีนึงนะครับในหมู่บ้านนั้นนะครับไม่ใช่วิ่งไปทุกวันทีนะครับ นะ 2-3 วันวิ่งไปทีนึงนะครับบางทีก็ ส่วนมากจะซื้อไข่ตุนไว้นะครับแต่ก่อนนี้ซื้อไข่ตุนไว้ เยอะๆนะครับเนื่องจากว่ามันอาหารมันก็ลำบากนะครับผมก็เป็นคนที่ชอบหาปลานะครับก็จะได้กินปลาอาหารป่าอะไรต่างๆนะครับนะบางทีก็หากินของป่านะครับหามาให้เพื่อนๆได้กินกันนะครับบางทีก็นั่นแหละนะครับชีวิตของผมก็ จะชอบผจญภัยนะครับตั้งแต่ ผมเรียนรู้จากคนเฒ่าคนแก่นะครับพอมาอยู่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้แล้วก็เอา ความรู้ตรงนั้นมาหากินตรงนี้นะครับเราก็เรียนรู้จากทหารนะครับเรียนรู้จากทหารแล้วก็เอาไปใช้อยู่บ้านนะครับมันก็สับกันอยู่นั่นนะครับนะความรู้มันก็ไม่ไปไหนนะครับในเมื่อว่าเราเอาออกมานำเสนอออกมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดอยู่เสมอนะครับการถ่ายทอดอยู่เสมอไม่ว่าจะคำพูดหรือกิริยาหรือการกระทำนะครับมันเป็นผลดีต่อสังคมนะครับเป็นผลดีต่อน้องๆเป็นผลดีต่อ คนทั่วไปนะครับการที่ถ่ายทอดบางทีก็ การที่ผมเล่าผมพูดผมกระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับนะการที่จะรับ สิ่งที่ดีๆ ก็รับได้นะครับ หรือไม่สิ่งที่ไม่ดีสิ่งไหนที่พูดผิดพลาดไปนะครับก็ไม่ต้องรับนะครับรับเอาเฉพาะแต่เรื่องดีๆไปนะครับเรื่องไหนที่ ผมตักเตือนก็นำไปใช้ได้นะครับเรื่องไหนที่ผม สอนยุทธวิธีต่างๆบางทีก็นำไปใช้ได้นะครับเรื่องไหนที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเก็บเข้าไปความทรงจำในสมองนะครับจำแต่เรื่องดีๆก็ได้นะครับนะบางทีผมเป็น คนพูดคนกระทำให้เห็นให้ดูนะครับนะการที่ใครจะรับความรู้ไป อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับนะแล้วแต่บุคคลก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เรื่องราวหลายๆ เรื่องนะครับ เรื่องราวหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมานะครับ ก็มีอีกหลายๆเรื่องราวนะครับนะที่ ยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆได้ฟังนะก็มีเยอะนะครับ มีหลายเรื่องราวที่ประสบพบเจอมานะครับ เดี๋ยวจะเล่ามาทีละนิดทีละนิดนะครับนะถ้าเล่าทีเดียวหมดก็เล่าได้นะครับ แต่ผมจะนั่งเล่าทีเดียวก็ประมาณนู่นแหละ นะครับ เป็นอาทิตย์ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะครับนะ ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าไม่หมดนะครับ ก็ต้องเล่าทีละนิดทีละนิดทีละนิด นกทักอะไร นะเมื่อคืนก็ <coughs> นอนอยู่ ในฐานนะครับ ในฐานก็ฐาน ป่าภูเขานี่แหละนะครับ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าๆนะครับตีหนึ่งกว่าๆมันจะมีเสียงกระรอกร้องมานะครับร้องมาบอกมาบอกมาบอกมา แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเป็นอาถรรพ์อะไรนะครับนะเมื่อคืนเป็นน่าจะเป็นหมูนะครับ หมูป่านะครับ มาหากินทุเรียนชาวบ้านนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปิด เผยไม่ได้เปิดไฟนะครับ ถ้าเปิดไฟก็เหมือนเปิดเผยที่ตั้งของตัวเองนะครับนะการเปิดไฟส่องแสงสว่างกลางคืนก็ไม่ดีนะครับ นะการที่จะเปิดไฟกลางคืนก็เปิดจุด4 5ไม่ได้นะครับ ในเมื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ต้องรับลวงพรางนะครับนะการปฏิบัติหน้าที่ต้องเข้มงวดนะครับ เข้มงวด ทำอะไรก็ได้นะครับ อย่า เปิดเผยที่ตั้งนะครับ อย่าเปิดเผยที่ตั้ง อย่าเปิดเผยหน่วยของตัวเองเวลาลาดตระเวนทำงานนะครับ จะนั่งพูดนั่งอะไรก็ได้นะครับนะนั่งพูดนั่งอะไรก็ได้ แต่เวลาจะเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ไปที่อื่นนะครับ ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเปิดเผยนะครับ ในเมื่อว่าเป็นความลับต่างๆ ก็ ความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะในหน่วยในชุดในอะไรก็ตามนะครับนะเล่าได้แต่อย่าไปพูดว่าไปตรงนั้นตรงนี้นะครับ ไปยังไงทำอะไรนะครับ ไม่ต้องบอกนะครับ ก็มาเล่าเรื่องอาถรรพ์เรื่องอะไรต่างๆ เรื่องยุทธวิธีเรื่องการสอนน้องๆอะไรเหมือนผมนี่ก็ น่าจะได้นะครับนะแต่อย่าไปพูด ให้มันละเอียดมากเกินไปนะครับ เวลาเราพูดเราก็คิดวิเคราะห์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะพูดอะไร ผมคิดเสมอนะครับนะการที่จะพูดทุกอย่างนะครับนะถ้าเกิดว่ามันผิดผมก็ไม่พูดนะครับนะผมก็ไต่ตรองดีแล้วว่าน่าจะไม่ผิดนะครับ เป็นการบางทีสอนยุทธวิธีน้องๆ สอนด้านความปลอดภัยต่างๆนะครับนะก็พยายามสอนน้องๆนะครับนะใครที่จะรับเรียนรู้ไปก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครไม่รับก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เราฟังเพื่อความสนุกและความบันเทิงไปนะครับนะอ่ะก็นานพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับเข้าไป หาเพื่อนๆนะครับนะ นะเรื่องราวก็เล่าผ่านๆเผินๆมานะครับ ก็มี คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับนะเรื่องอื่นเรื่องใดต่อไปข้างหน้านะครับ ก็รอติดตามนะครับ ว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรจะเอาอันไหนที่มาแนะนำตักเตือนน้องๆ หรือมาเล่าสู่กันฟังเพื่อความบันเทิงนะครับนะก็ขออนุญาต ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเรื่องราวต่อไปข้างหน้าเดี๋ยวค่อยมาติดตามดูว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรโอเคนะครับก็ขอบคุณมากที่รับฟังจนจบนะครับขอตัว เข้าไปหาเพื่อนก่อนโอเคครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับวันที่9วันนี้วันที่9นะครับขอให้ทุกคนก้าวไปเจอสิ่งที่ดีๆนะครับก้าวไปวันนี้ก้าวไปวันหน้านะครับก้าวไปเจอสิ่งที่ดีๆด้วยกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ